สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องงานธุรกิจ ตัวชี้วัดมีอยู่สามตัวด้วยกันนะคะก็คือการใช้ทักษะการแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาการทำงาน การใช้ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาในการทำงาน การมีจิตสำนึกในการทำงานและใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า แผนผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องของงานธุรกิจก็คือการติดต่อสื่อสาร องค์ประกอบในการติดต่อสื่อสาร รูปแบบการติดต่อสื่อสาร ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธี การใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์ การใช้บริการไปรษณีย์ หรือการใช้บริการอินเทอร์เน็ต การติดต่อสื่อสารมีความหมายอย่างไรเรามาดูกันนะคะ การติดต่อสื่อสารก็หมายถึงกระบวนการการส่งข้อมูลจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารด้วยวิธีการต่างๆ มีกระบวนการติดต่อสื่อสารเป็นการโต้ตอบกันระหว่างบุคคลอย่างน้อยสองคน โดยผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งผู้รับสารและผู้ส่งสารมีความเข้าใจร่วมกัน องค์ประกอบในการติดต่อสื่อสารมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารก็คือผู้ที่ครอบครองสารหรือข้อมูลเพื่อส่งต่อให้กับผู้รับสาร สื่อนะคะคืออุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการสื่อสารอย่างเช่นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่การสื่อสารในบางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้สื่อก็ได้นะคะ อย่างเช่นการพูดคุยกันแบบเห็นหน้าก็เรียกว่าการสื่อสารเช่นกันนะคะ ต่อไปสารหรือข้อมูลนะคะ ก็คือสิ่งที่ผู้ผู้ส่งต้องการส่งต่อไปยังให้ผู้รับสารนะคะ องค์ประกอบที่สี่ผู้รับสาร ก็คือผู้ที่รับสารหรือข้อมูลเหล่านั้นที่ผู้ส่งสารส่งผ่านสื่อมาในช่องทางการสื่อสารต่างๆนะคะ มาดูรูปแบบการติดต่อสื่อสารกันดีกว่านะคะ รูปแบบมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันก็คือการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์ และการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือมีการประหยัดทรัพยากร เวลา แรงงาน และค่าใช้จ่าย เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ การเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ ก็คือ มีการติดต่อสื่อสาร ระหว่างบุคคลทางหนึ่งหรือผู้ส่งสารและผู้รับสารจะได้ทราบข้อมูลร่วมกัน มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลและความคิดเห็นต่างๆ การติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลให้แนบแน่นขึ้นนั่นเอง มาดูการให้บริการกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็คือการใช้บริการโทรศัพท์ มีอยู่สามประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเลยคือการใช้โทรศัพท์ส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกกันว่าโทรศัพท์บ้านนะคะ หรือการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือ การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่มีสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่แบบรายเดือน และการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่แบบเติมเงิน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปการใช้โทรศัพท์สาธารณะนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้ห่างหายไปจาก ประเทศของเราหรือแม้แต่ทั่วโลกก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่มามีเข้ามามีบทบาทเป็นในชีวิตประจำวันของเราเป็นส่วนใหญ่ ทำให้การใช้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยหายไปนะคะ ต่อไปเรามาดูการใช้บริการทางไปรษณีย์บ้างนะคะ ซึ่งมีหลายรูปแบบดังนี้ รูปแบบแรกเลยคือจดหมาย จดหมายมีสองรูปแบบก็คือจดหมายอากาศ ซึ่งส่งทางอากาศไปยังระหว่างประเทศ และจดหมายธรรมดานะคะ ซึ่งเป็นจดหมายในประเทศนั่นเอง ต่อไปส่วนที่สองของตีพิมพ์ ส่วนที่สามไปรษณียบัตร ส่วนที่สี่ไปรษณีย์ด่วนพิเศษนะคะ ซึ่งมีสองรูปแบบเช่นกัน ก็คือ อี เอ็ม เอส World หรือไปรษณีย์ด่วนพิเศษทั่วโลก และ อี เอ็ม เอส ในประเทศ หรือไปรษณีย์ด่วนพิเศษในประเทศ และ ห้า บริการส่งด่วนเอกสารและสิ่งของ ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในการส่งของออนไลน์กันนะคะ ต่อไปมาดูการใช้บริการอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ ตัวอย่างการใช้บริการอินเทอร์เน็ตติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการอินเทอร์เน็ตสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ต่างๆ หรือการร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะยังไม่ขึ้นรายละเอียดนะคะ จะฝากหัวข้อไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียนที่ครูได้สอนมา และในชั่วโมงหน้าเราจะมาลงในรายละเอียดกันนะคะว่าการใช้บริการไปรษณีย์ การใช้บริการอินเทอร์เน็ตมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ